สวัสดีครับ เป็นใครมาจากไหนเนี่ย
จำพ่อไม่ได้เหรอสุริยา
ใครสุริยาผมไม่ใช่สุริยา
ไอ้หนูสุริยาลูกชายพ่อพ่อขุนนรงค์ไงไอ้หนูพ่อมีเรื่องด่วนกลับบ้านกลับบ้านเร็วๆเข้า
กลับไหนไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่สุริยาไอ้หนูเป็นใครแล้วลูก
ผมไม่ใช่สุริยา
เป็นใครแล้ว
เรียกพี่ได้ไหม
มันอ้วกหรือเปล่า
ถ้าเรียกไม่ได้ก็เรียกไอ้ ไปเลย ชุมแพ ผมชื่อชุมแพ
ชุมแพเหรอ
ร้องกระเทปขาดไปแล้ว
ใครเขาบังคับมึงเล่นลิเกหรือเปล่าเนี่ยอะ
กูชื่อชุมแพ
ถามจริงจะจะเล่นลิเกไปอีกนานไหม
ผมก็ไม่แน่ใจครับ
มึงคิดถูกแล้วล่ะ
แหมแกนี่เนาะหน้าตบจัง
ไอ้จุแพร้อง
สุริยาอยู่ข้างในหรือเปล่า
ไปลองออกไปดูสิ
อยู่ไหนอยู่ไหนเข้ามาเลย
หายชุมแพ
เข้ามาเลย
เสือเพิด
ไม่ออกไปต้อนรับข้างใน
เสือเพิดแกออกไปดูสิ
โอ้ย มา
ไอ้นี่เล่นพะโลเรื่อง
เล่า
เอาไปนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไอ้หนูสุริยาลูกชายพ่อ
ไม่สุริยาครับ
อยู่วัดไว้หนวดไว้เขาเฟิร์มเลยกลับบ้านลูกพ่อมีเรื่องด่วน
ไว้หนวดไม่ได้หรอก
ทำไม
โกนไม่ได้
เพราะอะไรไม่กลัวไม่ได้
ไม่มีตังค์ซื้อมันไม่โกน
อีกแค่
งาน
ใบละสองบาทไม่มีปัญญาเหรอ
งานเยอะไม่สุริยา
ไม่ใช่สุริยาแล้วหนูเป็นใครแล้ว
บอกว่าอยากขอมารำบอกว่าอยากขอมารำไม่รู้มารำแล้วเขารำแบบไหนทุกเอกระจนหัวใจเขารำแบบไหนไม่รู้เลยเกิดมาไม่เคยเรื่องร้องขอรำคอยร้องจะรับไปเลย
สะดุ้งทั้งคณะเลย
เสือเพิดครับเสือเพิด
เสือเพิด
ครับ
และสุริยาลูกชายพ่ออยู่ในวัดหรือเปล่า
นางหัวโดอยู่ไงครับ
ไอ้พวกนี้ไม่ใช่เรื่องฉันหรอกอ้าวสวัสดีครับมาหลวงพ่อเหรอครับเชิญข้างในวัด
ไม่ต้องหวัดดีพ่อมีเรื่องด่วนไม่ใช่พ่อมาหาลูกนั่นแหละสุริยาพ่อขุนนรงค์วันนี้พ่อมีเรื่องด่วนจะพาหนูกลับบ้านนี่เลยนะพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมไม่ใช่สุริยาครับ
ไอ้หนูไม่ใช่สุริยาแล้วหนูเป็นใครนะลูก
หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน
อันนี้บ้าบ้าเห็ด
สุนทรีกันทั้งวัดเลย อารมณ์มีอะไรกันนักหนาวะเนี่ย
วยระรินคลากลิ่นฟองฟ้า
เห็ดตับแตก
เฮ้ย
เห็ดตับอะไรวะ
เห็ดตับเต่า
ตับเต่าเหรอ
เออ
ที่บ้านกูเห็นเรียกเรียกเห็ดตับแตก
ผมไม่ใช่สุริยาครับผมไพวันครับ
ไอ้หนู ไพวันลูกเพชรที่เป็นอัมพาตตายหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมไพวันเด็กวัดครับ
ไม่ใช่ สุริยาอยู่ข้างในหรือเปล่า
สุริยาอยู่ข้างในครับผม
ขอบคุณนะครับคุณแม่นะครับรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกนาทีครับ
ครับขอบคุณ ครับ ครับขอบคุณแม่มากครับ
สุริยา
ครับผม
มีคนมาหานายวะ
อยู่กันห้าคนเนี่ยคนเดียวนะครับ
ใครกัน ใครวะ
เออสวัสดีครับ อ้าว
ไอ้หนู จำพ่อได้หรือเปล่าสุริยา
ผมไงสุริยา
สุริยาสุริยาเจอกันทีขอกอดเลยลูก
ใช่ครับ
หาโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยหล่อเหลาติดพ่อไปเลยเออ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
มึงมึงพ่อลูกกันปะเนี่ย
เออพ่อลูกกัน
แล้วมึงถามทำไมว่าจำพ่อได้
กูเอามาฝากไว้ตั้งแต่ยังแบแบะอยู่เลย
แม่บอก
เออ
นี่พ่อมึงเนี่ยเรียงแถวเลยเรียงแถวเลยเอาเรียงแถวเลย
เออเออเออ เออเออเออ
แกพ่อตัวยาป่ะ
พ่อแน่นอนที่สุดเลย
นานๆมาทีไหวเพื่อนลูกนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเออมึงนี่ ทำไม
มีที่ไหนแล้วให้ผู้ใหญ่ไหว้เด็กมีแต่เด็กอย่างพวกเราเนี่ยไหว้ผู้ใหญ่
เออเหรอ
หลวงพ่อรู้โดนด่าตายเลยเนี่ย
ไอ้หนูไอ้หนูเข้าใจผิดแล้วไอ้หนูผิดแล้วลูก
แกไหว้ใครยังพ่อ
ไอ้หนูต้องไหว้พ่อลูก
แล้วพ่อไหว้ใครยัง
ไหว้ไปแล้ว
ไหว้คืนไปเลย
คืนก็ได้ครับ
อ้าวโชคดีลูก
วันนี้รู้สึกโง่ๆยังไงก็ไม่รู้
มึงเคลียร์กับพ่อ
เอาละ
สุริยาพ่อนายเหรอ
สุริยา
ใช่ใช่พ่อฉันเอง